อึ๊บ เข้า50 โลแต่ว่าแบ่งเป็นสองกระสอบเพราะว่า แบ่งกันกับบ่จิตพี่น้องเอ้ยเนาะ คนละครึ่ง แก่ซอยกันพี่น้องเอ้ยมันจังสิบ่ได้หนักปานใดเนาะบ่จิต พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเงินของทาง พระอาจารย์เด้อ
โดย
อยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ฝากเงินมาให้ทางบ่แสนเป็นสะพานบุญให้เนาะซื้อข้าว มาให้ครอบครัวของแม่น้องน้ำเพชรเด้อแล้วก็กับเงิน 1,000 บาทเด้อเด้อ มาใช้ในครอบครัวเนาะมีแต่ว่า ให้ทางเอื้อยเนาะขอบคุญขอบคุณแล้วก็อวยชัยให้พรทางพระอาจารย์เพิ่นเด้อเนาะ
สาธุ
โดยปีใหม่แล้วเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดีเด้อเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวเนาะหรืออยู่ฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย ทางต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮา คือเก่าอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันตอน ช่วยๆพี่น้องเอ้ยเนาะตอนเที่ยงๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะเดินทาง ขึ้นมาทาง บ้านเนาะพี่น้องเนาะลงมาพี่น้องเอ้ยบ่แม่นขึ้นเนาะ เดินทางลงมาทาง บ้านแก้งกระเป๋าเด้อเมืองไซบุรี แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยเนาะทักทายสบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย เอาเดินทางมามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเดินทางมาหาแม่น้องน้ำเพชรพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือซื้อข้าว กระสอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยมาให้ทางน้องน้ำเพชรเพิ่นมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นทางพระอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อเนาะเพิ่นได้ฝากเงินมาให้กับทางบ่แสนนี่เนาะเป็นสะพานบุญให้ซื้อข้าวมาให้ ทางแม่น้องน้ำเพชรเพิ่นแหน่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ มาฮอดมาถึงกับพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นสีเงียบๆพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่น จั่งใดเด้เนาะพี่น้องเนาะ มาทางบ้านแก้งกระเป๋านี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็คือสิยังบ่ทันได้เด่นน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ใกล้ริมแม่น้ำโขงพอดีเด้พี่น้องเอ้ย พุ่นแหละเนาะเฮาแนมไปก็พี่น้องเอ้ย แต่ว่าลงไปทางเบื้องนั้นน่ะจะมี เพิ่นเฮ็ดแบบว่า ร้านกินดื่มแบบว่า อยู่ริมแม่น้ำโขงเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะช่วงเทศกาลเนาะเพิ่นสิ เฮ็ดไว้พี่น้องเอ้ย แขกคนก็มาเล่นมาเที่ยวถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว อีกจุดหนึ่งก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าหลายคู่หลายคนเพิ่นมา เล่นมาชมบรรยากาศริมแม่น้ำโขงหั้นแหละพี่น้องเอ้ยพู้นแหละเนาะ แต่ว่า ช่วงนี้คันแม่นว่าลงไปพุ่นนี่ก็โอ้ยเสียงเพลงพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่15เด้อเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นมื้อวันสงกรานต์คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เดินทาง เข้ามามื้อนี้ก็พี่แหละพี่น้องเอ้ย มาหาทาง น้องน้ำเพชรเพิ่นเนาะโอ้ ตะนมตะนางเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย ใส่เรียบร้อยแล้วอันนี้เนาะ สบายดีเด้อสบายดีปีใหม่เนาะ <laughs> โตน้องปลาเป้า ยังอีล่ะ เฮ้ใหญ่เป็นสาวแล้วบัดนี้
โดยมาลูก
จำบ่าวได้อยู่บ่ จำบ่าวได้บ่
อ่ะ จำพ่อได้บ่
ฮะ
เนี่ย
จำได้บ่
จำบ่ได้
บ่ได้ไปเล่นน้ำบ่ ฮะ บ่ได้ไปเล่นน้ำบ่
บ่ได้ลงลิ้นแล้ว
บ่ได้ไปไอ้ล่ะให้แม่เจ้านะ อากาศร้อน
โอ้ย
ไผตัดผมให้ไหนล่ะ
<laughs>
น้องน้ำเพชร
เอื้อยนี่แล้วพ่อ
เออ
เอื้อยละลอนตัดลิ้นแบบนั้น
นี่ตัดให้มันเดี๋ยวนี้นะ
<laughs> ใหญ่แล้วบัดนี้เนาะ
แม่ ก็ได้แปลงแน่
โดย
เอานี่ใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย ให้ตีเอื้อย
<laughs>
อาย
นั่งดีๆลูกนั่ง
อาย
อายบ่
ปิดหน้าใส่
โดย
อายบ่
พ่อ
อาย
ยังแบบว่า
จะเป็น
จำบ่ได้บ่จำบ่บ่ได้บ่
ทูจ้าพ่อพี่ลูกนั่งทูจ้าว่ามันนี่แหละ
มะลี่เลย
อายบ่ได้กินขนมได้อาย
บ่ได้กินขนมได้พอว่าเอามานั่งพี่ไว้
บ่ได้กินขนมได้
เอามานั่งพี่ไว้
นั่นนะ
โตเนาะ
ไว้ลูกไว้ จึงได้กินขนมนะ
พากันเฮ็ดหยังกันอยู่เรือนมื้อนี้คือม้อยอยู่บ่ได้หยังบ่บ่ได้ไปเล่นน้ำหยังบ่
มามื้อเช้านี่ไปหาหน่อไม้หาหน่อไม้แล้วก็หาก็อาบน้ำว่าสิลงไปขายเครื่องซะเพิ่นว่ะ
เฮ้ยมานั่งลูก ทำละอีละอายบ่
คนมาหามาว่าง
ขายเครื่องอยู่ไสน่ะ
อยู่แก้ง
หนึ่งนี่ ให้ไปช่วย
อยู่นี่บ่
บ่อนเพิ่นเล่นน้ำเด้
ว่าสิไปขายเครื่องอยู่หั้นบ่
โดย
คนหลายบ่อันเอื้อย
โดยหลาย
มันว่าคนหลายลงไปช่วยแน่ฉันแม่น้อยแม่ฮักคนนี้
คนกำลังหลั่งมาหลิ้น
ซอยหยังแหม
ช่อยเสิร์ฟเด้
คนลงไปช่วยล้างถ้วยล้างจานช่วย
ช่อยเสิร์ฟเวลาแขกมาแหละ
เพราะว่า แขกคนหลายเนาะ
โดยมาแล้วคนผัดน้อยปานนี้
ช่วงจักโมงคนเริ่มมาหลาย
ช่วงเที่ยง
อย่าเฮ็ดละ
ช่วงนี้แม่นบ่
ๆโดยมาแล้วช่วงนี้
เที่ยง
ตอนเช้าก็บ่หลายปานใด
ช่วงเที่ยงๆครับก่อนตอนที่เริ่มอยากค่ำๆหน่อยหนึ่งเนาะ
โดยมาแล้ว
อีดดีๆ
มันบ่ร้อนแดดปานใดพี่น้องเอ้ย
นั่งดีๆลูกละ
กูเรียว
คนหลายทุกปีบ่เอ่ย
โดยหลายทุกปี
เพิ่นเอิ้นหยังเกาะอยู่หั้นน่ะ
แกล้ง
เอิ้นแก้งบ่
โดยมาแล้ว แกล้งกระเบา
เพิ่นก็สิเฮ็ดทุกปีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยทุกปี
ทุกปีทุกปีเพิ่นก็สิ เฮ็ดหยังเกาะเฮ็ดกระต๊อบไปซี้แหละเนาะ
โดยมาแล้วมันเห็นเป็นซุ้มซุ้มว่าคนมานั่งลิ้นนั่ง
<laughs> นั่งอยู่
กิน
ริมแม่น้ำโขงพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ชมวิวบรรยากาศเบิ่งน้ำไหล
ดื้อลูก
บ่ดิ้นเด้อล่ะเด้อดิ้นไม้เด้อมันแตกเด้อ
ดื้อ
<laughs>
มันแตกใส่เขา
น้องเพชรก็บ่ได้เล่นน้ำเลยบ่บ่ได้ไปทางใดเลยจ้ะ
แม่บ่ได้พาไป
อยู่เฮือนน่ะน้อง เนาะ บ่ได้เล่นน้ำพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs>
แม่ก็พาไปหาหน่อไม้เอาน้องช่วยแม่เฒ่าแม่เฒ่าบ่เห็น
บ่ได้พาเพิ่นไปหลิ้นเด้
บ่ได้มาหาโดนเติบได้พี่น้องเอ้ยเนาะตั้งแต่มื้อ อันซื้อข้าวมาให้เพิ่นรอบนั้นเนาะ
นั่งดีๆแม่
ฮอบอยู่บ่เอื้อยตะนาง
โดย
โดยอ้อม
ฮอบอยู่เนาะ
โดย
ฮอบพอดีเลยแม่นบ่
โอ้ย
ฮอบฮอดไสอะ ฮอบบ่เลยแม่นบ่หรือว่า
ยังบ่ทันได้อ้อมโตครึ่งก่อน แต่ว่ามันพอดีเลยหั้นนะถ้าว่าเราอ้อม
มันพอดีเลยบ่ครับเอายังบ่ทันได้อ้อม
โดยแม่นแล้ว โดย มีแต่ไปก็ไป แต่เฮ็ดเวียก
<laughs> ไปไสแน่ช่วงนี้
มื้อซืนนี่ก็ไปเมี้ยนเรือนให้เพิ่น ลูกเพิ่นมาแต่ไทยเพิ่นจ้างไปเมี้ยนเรือน
ไปเมียนเฮือน
กวาดปัดอิหยังหั้นแหละขี้ฝุ่นขี้หยังแล้วก็ล้างถ้วยพร้อม
โดย
มื้อนี้ก็ว่าสิไป
ไปปัดไป
รับจ้างเสิร์ฟช่วยเพิ่นมื้อนี้
ฟ้าวอยู่บ่
ก็บ่ฟ้าวปานใด
<laughs> แบบว่าเราไปเสิร์ฟกับข้าวสิบ่
โดยแม่นแล้วเวลาแขกอิหยังมาแล้วเพิ่นสั่งแล้วเราเป็นผู้ไปเสิร์ฟหั้นนะ
ลงไปนี้เนาะ
โดย
เพิ่นให้เราแบบใดอะ
เพิ่นให้100,000อย่าดื้อลูกหล่ะ
อ๋อ 100,000
โดยแม่นแล้ว
แบบบ่แบบเป็นวันบ่หรือว่าใดๆนี่นะ
เป็นวัน วันละแสนถ้าว่าคนหลายเพิ่นก็เพิ่มให้
อิงตามลูกค้าเนาะ
โดยแม่นแล้ว
ลูกค้าหลายเพิ่นก็
เพิ่ม
เพิ่มให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ทางน้องเพิ่นบ่ได้เป็นหยังคือนอนอยู่พุ่น
เพิ่นเมื่อย
น้องหยัง
น้องจก
น้องโจ๊กน่ะเนาะ
โดย
ลงไปเห็นยังล่ะ
ไปหาหน่อไม้นำแม่แล้วไปเหยียบหนาม
เมื่อยบ่ เหยียบน้ำ
โดยแม่นแล้วเพิ่นเจ็บตีนเหยียบหนาม
อ้าว เจ็บตีนบ่
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะไปหาหน่อไม้หมุนกอหน่อไม้เหยียบน้ำ
โดย
เจ้างูตอดเราเพิ่นสอนแม่เพิ่นตื่นงู
หน่อไม้กระสะเด้ <laughs> ตีนงู
เพื่อได้อาจารย์
มีแล้วบ่หน่อไม้กะ
โดยมีแล้วแบบแหนงมันเด้
เป็นแหนงเป็นหยังนี่บ่
เป็นแหนงเป็นหยังโดยมาแล้ว
เอามาขายบ่หรือว่า
พอแต่ได้แกงได้
พอได้แต่แกงเนาะ
โดยมาแล้ว
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ พอได้แต่แกง
โดย
ไกลบ่ไป
เด้ ทั้งทุ่งนานี่เด้หน่อไม้กระสะ
น้องเพชรบ่ได้เข้าโรงเรียนมื้อใดล่ะ
ภาคทาง
เข้าแล้ว
มื้อใดเข้า
วันที่27
วันที่27เพิ่นหยุดตั้งแต่มื้อใดนี่ ช่วงสงกรานต์
หยุดตั้งแต่วันที่ 12
วันที่ 12
ตั้งแต่วันที่
วันที่12
12เนาะ
โดยมาแล้ว เพิ่นนั้นไปกินกระปุ่นอยู่โรงเรียนแล้วก็หยุดเลย
เลี้ยงอยู่โรงเรียนแล้วก็หยุดเลย
โดยมาแล้ว
ทางแม่เพิ่นได้เป็นจั่งใดแม่ตู้ อันเจ็บหัวเข่าหัวขา บ่ได้บ่เจ็บบ่เด้
กินคู่มื้อพอ
กินยังน่ะ
กินยานั่นแหละปะบ่ได้ปะดอกดอย
กินยา
ถ้าบ่กินแห้งกิน
กินตลอดเลยยาเนาะ
มันเป็นหยังนอ
นั่งดีๆลูกล่ะ
บ่ได้เจ็บละเจ็บ
นั่งดีๆ
โอ้ยพะยะ บ่จัก
อากาศมันก็เอ้าในพี่น้องในช่วงนี้เนาะ
ลูกซื้อมาแห่ไว้เลยยา
ระวังตกเด้ออีด่ะ
ดื้อ
ได้จักปีแล้วก็เอ้ย
3 ปีปลาย3 ปี 3 เดือน
3 ปีปลาย
โดย
เมื่ออยู่ลำบากบ่ เป้า ฮะ มาอยู่ลำบากบ่
นี่แหละ
เมื่อบ่
ไปบ่ลูกล่ะ
เมื่อบ่ ฮะ มันเป็นน้องอนุนบ่
ดื้อ
<laughs> เอ้ยจ้ะ
ขี้ดื้อ
<laughs>
ความก็ดีพ่อเอ้ยเมื่อกี้นี่ก็ตักเข้ามาเกลือใกล้
นั่งลงไว้
คุบน้ำก็บ่ทันให้เพิ่นยังบ่ได้
เพ้อบ่ได้ ปลาแดกคือกันตั้งไว้เพิ่นก็ไปหลักถอกทิ่มดื้อ
อ้าวเนาะ บ่มีกินได้เนาะ
ต้องได้เชื่องโดย
<laughs>
ต้องได้เชื่องไว้คันบ่ซั้นระเบิด สลอกสไลด์คือการไปบีบลิ้น
ไอ้สิรีบเด่นเนาะ
ความดื้อ
ความดื้อ
นั่งอยู่บ่เข่าอ่ะ
โดย
โดยยังอยู่
เอามาให้ตอนนั้นยัง
โดยยังอยู่
จักสอบก่อนตอนนั้นเนาะหลายเติบอยู่เลยเนาะ
โดย
โดยหลายเติบ
สองกระสอบพี่น้องเอ้ย แล้วก็มื้อนี้ซื้อมาให้อีกสอบหนึงมื้อนี้เนาะ
โดย
<laughs> บ่ได้กินพี่น้องเอ้ยเนาะทาง พระอาจารย์เพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อข้าวมาให้ทาง น้องน้ำเพชรแหน่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ไว้ให้เพิ่นกินพี่น้องเอ้ย เจ้าอากาศมันก็ร้อนนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
<laughs>
คือบ่นั่นลูก
เพื่อนเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยประตูก็เนาะ มัน
ปักตูกิโลพอ
ย้อนมันย้อนบ่
คนเฮ็ดกิโลจักใน
มันอันนั้นมันแตกมันหย่อน
บ่อยู่เลย
บ่อัน
ข้างในก็ร้อนหมด
มันอยากแตกไปสิ
แตกมัน
คันว่าเราปะไว้โดนแล้วมันอยากแตก
เราเอาพาเพิ่นไปเบิ่ง
เบิ่งแล้วแหละ ก่อนหลอกมันก็บ่อยากอยู่แบบเพิ่นเอาสวรรค์อันใหญ่เพิ่นน่ะเจาะ
บ่อยากอยู่แล้วบ่
ก่อนก่อนแบบ
มันบ่ประตูเวลาเรา อันนั้นไปแล้วมันอยากเคลื่อนนะ
มันอยากรวมโดยมันอยากคือ
มันบ่คือบานใบเดียว
เลย
อ๋อเจ้าพุ่นน่ะอ่อนแท้นี่ น้ำมันมาหยอดใส่เด้อ
โดย
<laughs> น้ำมันมาหยอดใส่มีเจ็ดได้เด้นี่ สายนี่ก็ขาดแน่เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยครัวของ อันนี้ก็จะเป็นครัวเพิ่นเนาะ
โดยเครื่องเก็บแบบของอยู่ของกินหั้นแหละ
นอนนี่นอนอยู่ห้องหนึ่งบ่
โดยแล้วนอนห้องสุดท้าย
แต่ว่าห้องนี้น่ะเก็บเครื่องบ่
ห้องนี้เก็บเครื่องเลย
เนาะน้ำอยู่น้ำกินมันก็
โดย
ซื้อเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เอานั่นเลยครับใช้บ่เจ็บตีนน่ะ
เจ็บหั่นแหละ
ใช้
ให้เพิ่นเบิ่งเถอะ
บ่ตีนนี่บ่
โดย
เจ็บน้ำหน่อไม้
อยู่เพ
อยู่พื้นเลือดสัตว์ดอกยังแหละ
สิเช้าแล้ว
ทายาให้เพิ่นอยู่
ได้พี่น้องเอ้ย เอาสายเดียวบ่แซนไปย่อข้าวมาให้ก่อนเด้อ
โดย
โดย ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีสบายดีไปมา
เนาะ ฮะ
ไปได้บ่
ให้ข่อยยกก็ได้
มาข่อยยกก็ได้
เจ้ากล้องบ่
แต่บ่ข่อยยกก็ได้เออเนี่ย
ได้บ่เจ้าให้ผู้น้อยอยู่เนาะ
ได้ โอ้ยน้อยกันเนาะ
เจ้าน้อยสิว่าโอ้ยบ่แซนเนาะเจ้าน้อยให้แต่ผู้น้อยยกบ่ได้
โอ้ยเนาะดูถูกคนนานาห่างน้อยพี่น้องเอ้ยได้อยู่ได้อยู่
อ๋อโหเฉพาะเนาะผมมีเตียงห้องพร้อมเนาะ
นี่
ว้าเขาจะเก่งเนาะนี่
ได้มื้อวานนี่
ใส่บ่เตียงห้องเข้าไปได้มันแข็งแรงเลย
ใส่เลย มีกำลังใจแล้วพี่น้อง
เออ
ถึงชีวิตตุกก็มีกำลังใจแล้วบัดนี้
ได้ใส่เสื้อคนดังเลยนี่เนาะ
ได้เสียคนละ ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
เลยไปใส่เนาะ
โอเค
ซื้อข้าวกระสอบหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ ปฏิทอง
โอ้ยสบายดีปีใหม่
ซาแนลพี่น้องเอ้ยเนาะมีเสื้องามอีกเนาะ ยังหลายตัวเพิ่นเฮ็ดขายบ่บ่จิตหลายตัวบ่
ยังบ่ทันได้เฮ็ดขายเขานะ
หรือว่าเฮ็ดแจกก่อนบ่
เฮ็ดเบิ่งก่อนหานะเฮ็ดลองมาลองเบิ่งก่อน นี่ก็เนาะ เดี๋ยวไปเอามีก่อน
โดย
ไปเลยเดี๋ยวไปจิไปเอา
ไปซะเนาะ เอามาเลยว่าจิตเนาะ ผมก็เอามาเลยว่าจิตข่อยลืมถือมากินเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย ตัว เอากระสอบหนึงเนาะมาให้ทางน้องเพชรมื้อนี้ น้องเพชรบ่อยากไปเล่นน้ำบ่อยล่ะ บ่อยากไป
น้ำไหล
เอ้า <laughs> บ่ได้มีว่าคนเล่นอยู่แถวดอกทางอยู่บ้านเจ้า
บ่ได้บ่มี
บ่มีบ่ส่วนหลายก็เจ้าลงบ่เล่นอยู่หั่นเนาะ
เขาลงดินแก้ง
เอาเพชรเอ้ย
เอาขอบใจบ่จิตหลายเนาะ
เอา โดย
นม ซื้อนม
โอ้ยบัดแล้วจะก่อนลูกแล้วจะก่อนแล้วจัง
มีนม แก้เพิ่นก็ได้ไม่ตู้ได้อยู่ได้อยู่เนาะให้เพิ่นกินเด้อ
เพิ่นเฮ็ดแล้วก่อนลูก
บ่ได้กินโดนเนาะ
ยังมาหิวเนาะ
<laughs> บ่ได้กินโดนแหละพี่น้องเอ้ย
คนหิว
โต
แม่บ่มีแม่บ่ทันแล้วบ่ได้กินขนม 5 6 7 มื้อเลย
โดยพี่น้องเอ้ย
มาเลยโอ้ย
โดนได้เนาะบ่ได้กินเนาะ
โดย
เบิ่งปอโต50โลพี่น้องเอ้ยเนาะ50โลแต่ว่าเอาเป็นซองกระสอบเนาะ พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
เพิ่นเฮ็ดแล้วก่อนลูก
อึ๊บ
โอ้ย
เข้า50โลแต่ว่าแบ่งเป็นสองกระสอบเพราะว่า แบ่งกันกับบ่จิตพี่น้องเอ้ยเนาะ คนละครึ่ง แก่ซอยกันพี่น้องเอ้ยมันจังสิบ่ได้หนักปานใดเนาะบ่จิต
แล้วจะก่อนลูก
อึ๊บ
ของเพิ่นก็ตั้ง ของเพิ่นใส่เป็นคนไทย
โต อัน โยกคันโยกอันน้ำก๊อกบ้านเฮือนน้องน้อยเมื่อวานนี่โดดปวดกระโต <laughs> มันหักแล้ว มันหักแหละยังอยู่สร้างมันจะมาเบิ่งให้
แล้วจะต้อง
ตัวว่าออกกำลังเข้าดีแล้วโดดปวดกระโต <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นสีลอยๆเลยมื้อนี้เนาะโยกคันโยกกันเฮือนลุงน้อยเนาะ
นางปีนมาพี่ลูกละ
เดี๋ยวขออนุญาตก่อนเด้อพี่น้องเด้อเข้ามานั่งนำแม่น้องน้ำเพชรมันก่อน
ปีนมาพี่ลูกละ ปีนมา
โตเนาะ เพิ่นอยากกินนมบ่
โดย เพิ่นเห็นนมกับขนม
เออ เราซื้อมา3แพ็คเนาะกับขนม แซ่บบ่อีหล่ะแซ่บบ่ แซ่บก็มาทุหญ้าแล้วบ่ทุหญ้าแล้วบ่
ทุญาพ่อไว้
ทุหญ้างามดู
ถูกงาม
ทุหญ้างามดู
ทุญาไว้ป้าจะก่อนเลย
เออ
น้ำมาพี่มาถูก
ผู้น้อยๆแบบเรียนก็อนุนพี่น้องเพิ่นก็กินข้าวเก่งอยู่บ่
โดย โดยกิน
แต่ว่าอนุนนี่กินข้าวบ่ค่อยเก่งปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถูพอจิตน้ำ ถูก็ลูกถู
คนบ่ได้ตีกันได้บ่จ้ำแก้วก็ได้
จำแก้ว
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะก็เด้อเอ้ยเด้อ
โดยโดย
มื้อนี้เนาะทางบ่แสนก็ได้ซื้อข้าวมาให้2กระสอบแต่ว่า50โลพี่น้องเอ้ยเนาะ กับขนมนมเนยแล้วก็เงิน 1,000 บาทพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเงินของทาง พระอาจารย์เด้อ
โดย
อยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ฝากเงินมาให้ทางบ่แสนเป็นสะพานบุญให้เนาะซื้อข้าว มาให้ครอบครัวของแม่น้องน้ำเพชรเด้อแล้วก็กับเงิน 1,000 บาทเด้อเด้อ มาใส่ในครอบครัวเนาะมีแต่ว่า ให้ทางเอื้อยเนาะขอบคุณขอบคุณแล้วก็อวยชัยให้พรทางพระอาจารย์เพิ่นเด้อเนาะ โดยปีใหม่แล้วเนาะ
ปีใหม่แล้วก็ขอให้ทางพระอาจารย์เพิ่น อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งขอให้เพิ่น ร่ำรวยขึ้นกว่าสาธุผู้ข้าก็บ่
พระอาจารย์นี่
โดยพระอาจารย์
พระอาจารย์จองเนาะพี่น้องเนาะพระอาจารย์ที่ว่า
ขอให้เพิ่นสุขภาพเข้มแข็งปีใหม่ก็ได้สาธุ
โดย โดยเนาะพระอาจารย์ที่ว่าเพิ่นเคยมาซื้อที่ซื้อทางหลายหม่องหลายบ่อนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้าศีลเจ้าธรรมเจ้าองค์พระธรรม
โดย
มีในโลกนี้ให้ชื่อเสียงโด่งดังเด้อหลวงปู่
แม่ตู้ก็บ่ได้อวยพรแต่โดนจะว่าลืมแล้วบ่จักพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้าศีลเจ้าธรรมเจ้าองค์พระธรรม
โดยลูกหา
โดยโดย อยู่ดีมีแฮงเนาะที่สำคัญกันเนาะ
สา
สุขภาพร่างกายแข็งแรงปีใหม่แล้วกันเนาะ
โดย
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ทางครอบครัวทั้งเอ้ยคือกันเนาะ
โดยโดย
โดยสาธุเนาะ
ลูกก็สอง
<laughs> ยังนะ
มา
เอาเว้ย
จัด
ให้แล้วบาดนี้
เดี๋ยวๆพอจิตสิบ่แพ้เด้
เป็นยังนะคือให้นี่ล่ะเอาไม้เอาไม้นี่เอาไม้ก็ได้นี่มีหลายอันอยู่นี่บ่ต้องญาติกันเด้อ
บ่ยากลูกบ่ยาก
ญาติกันว่าบ่ซื้อมาให้ได้บ่น่าเด้อ
บ่แพงเด้อ
ไผสิญาติกันกินนำกันแหละว่า
นั่งลง
ซื้อมาหลายอยู่นี่เด้เนาะ นี่เป็นแพ็คเป็นแพ็คอยู่นี่ นี่กินเลยล่ะ อ๋อพวกกินจักกล่องบ่จักกล่องแล้วนี่
เพิ่นเห็นหลายเพิ่นก็กินหลาย ขนมกล่องหนึงนี่ย่านเบิด
มากินเนาะเพิ่นก็เนาะ
โดย
ตั้งนั่งกินได้บ่
แบบหิวบ่ได้กินโดน
บ่ได้กินโดนเลยเนาะ
โดยมาแล้ว
บ่ได้คอยมาเรื่อยพี่น้อยเนาะคือทาง เอื้อยเพิ่นก็บ่ค่อยได้แบบว่าซื้อให้กินเนาะ
โดย
ซื้อแบบว่าลำกองลำไรนี่แบบมันแบบบ่ได้เรื่อยปานใด
โดย เพราะว่าช่วงนี้บ่ได้ข่อยไปได้ไปกับแบบเฮาก็มาซื้อน้ำซื้อในแบบเพิ่นจ้างก็แต่ละแสนเท่าละ
มันน่ะเฮาก็บ่มีเงินแน่เนาะอาจจะว่าได้ก็
หาบ่ทัน
เอาซะเนาะมีเท่านั้นแล้วพี่น้องเอ้ยเลยเด้อ
โดยสาธุทางบ่แสนพอจิตก็คือการปีใหม่ก็ขอให้พบให้พ้อแต่สิ่งดีๆเด้อเงินไหลนองทองไหลเข้า
มีแฮง โดย
ไปนำเท่านำทางกันให้ตลอดปลอดภัยแคล้วคลาดอันตรายใดทั้งปวงเด้อสา
สาธุเนาะ
โดย
มีแฮง <laughs> ตัว น้องเพชรบ่อยากอาบน้ำบ่มื้อนี้เนาะ
อยากไปลิ้น
สงกรานต์ได้มื้อนี้เนาะ
ย่านน้ำ
บ่กล้าลงบ่
โดย น้ำเผ็ด
บ่แล้วมันน้ำเลิกเนาะ
โดย
คันว่าบ่มี
ผู้ขาไป
คือว่าบ่มีผู้อยู่ไปอยู่น้ำเฮาก็บ่กล้าได้เนาะ
โดย
โดย ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้ สิได้กลับบ้านได้บัดนี้เด้อเนาะอยู่ดีมีแฮงโชคดีปีใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ทางเอ้ยเพิ่นก็
โดย
ทางน้องเพชรเพิ่นก็บัดเข้าโรงเรียนก็ตั้งใจเรียนเลยล่ะเด้อยังย่างไปคือเก่าอยู่บ่ ย่างไปหรือไปแบบใดขี่รถถีบไปบ่
ไปได้รถถีบบ่มีโดยพากันย่างไป
ย่าง รถนั้นบ่ได้แล้วบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
โดยตายแล้ว
บ่ได้เลยบ่เอ้ย
บ่ได้แหละ
นี่บ่
บ่
ใช้
ไปจอดอยู่เฮือนพ่อใหญ่พู้
ซ่อมบ่ได้เลยบ่เอ้ย
โดยเพิ่นบ่ได้ซ่อมแบบเฮาไปแปลงเพิ่นก็บ่แปลงให้นะ
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เฮือนเพิ่นนี่ก็ยัง งามคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกฝนลิ้นได้จ้ะเอ้ยมันก็อันอยู่บ่โอเคอยู่บ่บ่ได้หัวได้หยังล่ะว่า
โดยบ่ได้หัวได้
คักหลายคักหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ไปสับบัดนี้เนาะ
โดย
อยู่ดีมีแฮงสบายดีเด้
โดยสบายดีน้องน้ำเพชร
อเนาะ โดย ไปพี่น้องเอ้ยเนาะพาเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะทางเอื้อยเพิ่นก็อ้อมรั้วอ้อมหยังก็ ถือว่าผักหญ้าเพิ่นก็โอเคแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่มีหยังเข้ามาแล้วบัดนี้ปลูกหยังก็พอได้กินอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ยนี่น่ะเนาะ บ่ว่าจะเป็นหมากพริกหมากเขือบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ก่อนนี่ คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่น ปลูกหยังก็มีแบ้งัวแหละเข้ามาเนาะมันก็กินเครื่องปลูกเครื่องผักเพิ่นไปบัดนี้ก็ทางนั้นก็มีหนามหมากจับอ้อมได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิบ่มีหยังเข้ามาได้แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ปลูกผักหยังก็โอเคอยู่พอได้กินบัดนี้เนาะ โธ่พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ อำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อพบพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ถ้าว่าทางบ่แสนว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำก่อนอื่นก็ขอบคุณเนาะทางพระอาจารย์เพิ่นเด้อเนาะที่ว่าได้ ฝากเงินฝากคำมาให้ทางบ่แสนนี้เนาะซื้อข้าวมาให้ทางครอบครัวของน้องน้ำเพชรเพิ่นเด้อเนาะขอบคุณทางพระอาจารย์หลายๆเด้อขอให้ อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะเดินทางไปไสมาไสขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอลาแล้วเนาะสบายดีเด้อ